mbanking ธนาคารกรุงเทพอัปเดตระบบใหม่เข้าระบบยังไงไปดูคลิปนี้ครับสแกนลายนิ้วมือได้ใส่รหัสก็ได้เหมือนกันนะครับอัปเดตใหม่เรียบร้อย ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creatorครับหลายๆคนคงจะเห็นแล้วว่าเมื่อวันสองวันนี้นะครับแอปธนาคารกรุงเทพหรือว่า mbanking ได้มีการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่เปลี่ยนหน้าตาใหม่แล้วก็ทำให้เราต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบใหม่นะหลายคนอาจจะมีปัญหาว่าเข้าสู่ระบบยังไงเข้าสู่ระบบไม่ได้ต้องไปธนาคารหรือเปล่าทำให้เราเสียเวลานะครับบางทีมันเข้าแล้วมันอืดเข้าแล้วมันติดปัญหาผมจะ พามาดูวิธีการเข้าสู่ระบบด้วยโทรศัพท์มือถือโดยที่ไม่ต้องไปธนาคารเนาะแต่เราต้องมีรหัสของเราอะนะ อันนี้หน้าตาที่มันอัปเดตใหม่แล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับใส่รหัสก็ได้เหมือนกันนะครับ จะอัปเดตใหม่นะครับเราก็ไปที่ Google Play Store เพื่อที่จะอัปเดตแอปเป็นเวอร์ชั่นใหม่ เราก็ไป mbanking ของธนาคารกรุงเทพนะครับเราก็กดอัปเดตได้เลย ติดตั้ง ก็ทำการเปิดแอปเลยเลย แอปหน้าแอปก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะครับเขาบอกว่าสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobile Banking นะครับ เราก็กดเริ่มต้นใช้งานได้เลย เขาบอกว่าในการเริ่มต้นใช้งานเนี่ยให้ระบุรหัสประจำตัวรหัสส่วนตัวนะครับ วิธีการขอรหัสประจำตัวแรกเข้าเนี่ยเราเข้าไปดูดิ เขาบอกว่าสามารถติดต่อที่สาขาและไปที่ เอ ที เอ็ม นะครับเราต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม นะแต่ตอนนี้ผมไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ผม ผมใช้แอปอย่างเดียวแต่ผมจำ User ไอ ดี แล้วก็ Password ของผมได้นะ เราก็จะเข้ากันเลย เดี๋ยวผมใส่รหัสประจำตัวก่อน อ่ะนะครับพอใส่รหัสประจำตัวอะไรเสร็จแล้วก็กดต่อไป หลังจากนั้นมันจะให้เรากดเพื่อยอมรับข้อตกลงนะครับนี่ มี เอส เอ็ม เอส แจ้งด้วยนะคุณกำลังเปิดใช้ mbanking นะครับหากคุณไม่ได้ทำรายการคุณก็รีบไปติดต่อหนึ่งสามสามสามนะครับเพื่อที่ทำการยกเลิกได้ถ้ามีคนอื่นเข้าแอปคุณนะนะ อ่ะอันนี้บอกมันเป็นผมเองข้าพเจ้าก็กดยอมรับต่อไปใส่ข้อมูลส่วนตัวก็คือเลขบัตรประชาชน ไปแล้วก็กดต่อไปได้เลย ต่อไปเขาจะส่ง โอ ที พี มาให้เรานะครับมาที่เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้นะครับแล้วก็รอสักครู่ อ่า แล้วเราก็กำหนดรหัสผ่านก็คือรหัสพินที่เราใช้ปลดล็อกหน้าจอในการผ่านเข้าใช้แอปนั่นเองเราก็ตั้งไป ให้ยืนยันสองรอบ พอยืนยันเสร็จเรียบร้อย มันก็บอกว่าดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เรียบร้อยทีนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าตาแอปที่อัปเดตใหม่แล้ว ก็จะมีเติมโอนเงินเติมเงินนะครับ หน้าตามันจะคล้ายๆของธนาคารกสิกรเลยนะผมว่า แต่ว่ามันเป็นสีน้ำเงินเฉยๆนะครับ ถือว่าเป็นการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ของธนาคารกรุงเทพ ถือว่าทำให้มันมีหน้าตาที่มันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครที่ติดปัญหานะครับ ก็ไม่ต้องติดต่อผมนะครับ ติดต่อธนาคารนะครับ น่าจะให้คำตอบได้ดีที่สุดนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคลิป ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ